สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZRC นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผมหลังจากปีใหม่นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอโอกาสนี้นะครับผมสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนสำหรับทุกท่านนะครับ ตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะ ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยช่องเราก็ผ่านอะไรกันมาค่อนข้างเยอะเนาะนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่อยู่เคียงข้างกันแล้วก็สนับสนุนกันมาตลอดนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆ ถ้าจะให้ไล่ชื่อเนี่ยคงไม่หมดจริงๆเอาเป็นว่าผมขอบคุณทุกคนมากๆนะครับแล้วก็ในปีนี้นะครับขอให้ทุกคนสุขสมหวังนะครับอาจจะมีสุขทุกปะปนกันไปนะครับก็หวังว่าเราจะผ่านมันไปได้ด้วยกันเหมือนปีที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ขอให้ปีนี้นะครับผมเป็นปีที่ดีขึ้นสำหรับเพื่อนๆแล้วก็สำหรับตัวผมเองเช่นกันเนาะยังไงก็สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้มา stream ในช่วงก่อนปีใหม่แล้วก็ในช่วงวันปีใหม่นะครับเพราะว่าผมพอดีผมต้องกลับไปที่บ้านเพื่อไปหาแม่นะครับก็วันนี้เพิ่งกลับมาแต่ว่ายังเคลียร์ทั้งหมดไม่เสร็จมาอัปเดตคลิปนี้นะครับเป็นคอนเทนต์เป็นแนวทางแล้วก็เป็นอัปเดต channel ไปในตัวด้วยยังไงก็ไปรับชมคลิปนี้กัน แต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ของเรากันนะครับผมขออนุญาตฝากนะครับสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของช่องเราด้วยนะครับฝากอุดหนุนเพจ Facebook ZGoTH ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาในส่วนของเว็บไซต์สำหรับการเติมเกมนะครับก็จะเป็นเกมมือถือเกม พี ซี นะครับเกมใดๆก็สามารถติดต่อไปสอบถามได้นะครับที่เพจ Facebook ZGoTH นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของรูปแบบบัตรเติมเงินต่างๆนะครับก็สามารถทักไปที่ inbox แฟนเพจของ ZGoTH ได้นะครับยังไงฝากอุดหนุนสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของทางช่องเราด้วยนะครับรับประกันว่าปลอดภัยหายห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคลิปนี้นะครับผมก็ทำขึ้นเป็นคลิปหนึ่งที่ใช้เป็นแนวทางนะครับอุปกรณ์สวมใส่ของ Blader นะครับซึ่งตัวละครนี้เป็น Autumn ที่เราเคยใช้ในการ stream กันเมื่อก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวจะนำมาใช้ stream อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่คิดถึง Autumn แล้วก็คิดถึงตัว Blader ตัวนี้ด้วยนะครับคลิปนี้จะเป็นแนวทางอุปกรณ์สวมใส่แล้วก็จะเป็นแนวทางในการเล่นตัวละครนี้แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครของเพื่อนผมนะคือผมเนี่ยได้ทำการยก ไอ ดี เนี่ยให้เพื่อนผมเนี่ยครับได้ทำการเล่นเรียบร้อยแล้วเงินทั้งหมดที่ลงทุนเนี่ยจะไม่ใช่เงินผมเองนะครับคือเหมือนกับว่าผมแค่ยืมตัวมา stream เหมือนเดิมนะครับก็คือยืมตัวมาเล่นเฉยๆนะครับอยากให้เข้าใจตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับทั้งอุปกรณ์สวมใส่แล้วก็จะมาเล่นให้ดูให้หายคิดถึงกันเป็นช่วงๆนะครับซึ่งตัวละครนี้นะครับได้ทำการอัปเดตเนี่ยนอกเหนือจากไอเทมเนี่ยก็จะมีในส่วนของ level Overlord อะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับโดยที่ตัวละครนี้นะครับทำการลงทุนไปนะครับทั้งหมดเอ่อถ้าตีเป็นมูลค่าเงินบาทเนี่ยน่าจะเกิน ห้าหมื่น นะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทนะครับในส่วนของค่าอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับทั้งหมดในที่นี้คือจะรวมในส่วนของ costume แล้วก็การทำนู่นทำนี่เก็บวงเก็บเวลอะไรทำนองนั้นด้วยนะครับก็อย่างแรกเลยเดี๋ยวให้ดู status ก่อนนะครับตัวละครนี้นะครับเลขแดงยืนเมืองตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่ หมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ เลขฟ้ายืนเมืองอยู่ที่ หมื่นเก้าพัน นะครับ ตัว Attack นะครับอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ตัวละครนี้ Attack Rate อยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย Critical Rate เนี่ยอยู่ที่ หกสิบสอง นะครับ Rate หกสิบสองทับเจ็ดสิบ นะครับ อันนี้ทำไว้เผื่อกดยา Critical Rate กับยา จี เอ็ม คู่กันนะครับ ก็เลยทำ Max ให้มันล้นไว้ก่อนนะครับ Crit Damage อยู่ที่ สามร้อยสิบแปด นะครับ Amp อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ โดยประมาณนะ ในส่วนของค่าเจาะเกราะนะครับ ตัวละครนี้มีเจาะเกราะอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบหก ครับผม แล้วก็เน้น status เป็นทางด้าน Dex เป็นหลักนะครับ เป็น Dex แปดร้อยแปดสิบห้า Strength สี่ร้อยหกสิบ นะครับ ส่วน Defense เนี่ยก็จะเป็น Defense สามพันเจ็ดร้อย นะครับ Evasion สามพัน นะครับ Damage Reduction เนี่ยห้าร้อยแปดสิบหก นะครับ ค่าดูดเลือดนะครับอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดูดเลือด per hit เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือ status คร่าวๆนะครับ เลขแดงประมาณนี้ เลขฟ้าประมาณนี้นะครับ โดยทางด้านอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ตัวละครนี้งบประมาณ ห้าหมื่นหกหมื่น บาทนะครับ เลือกใส่เป็นอาวุธนะครับ Craftsman Palladium บวกสิบแปด เจาะ Amp นะครับ Extreme สาม ดี วาย สิบ นะครับ อีกข้างหนึ่งจะเป็น Craftsman Blade นะครับ เจาะ Amp เหมือนกันนะครับ Extreme หนึ่ง ดี วาย สิบ นะครับ หัวนะครับผมจะเป็นหัวซิก Craftsman นะครับ rate ยี่สิบหก นะครับ ดี วาย สิบ เสื้อจะเป็นเสื้อ Master ขั้นซิกนะครับผมสอง Amp หนึ่ง Max นะครับ Extreme หนึ่ง ดี วาย สิบ นะครับ มือเหมือนกันนะครับผมเป็นมือ Master สอง Amp หนึ่ง Max นะครับ Extreme สอง ดี วาย สิบ นะครับ เท้าเป็นเท้าสาม Amp นะครับ อันนี้ยัง boost ไม่ตันนะ เป็น Craftsman นะครับ ผ้าคลุมนะครับผมเป็นผ้าคลุม Demon Knight นะครับ มอไซค์เนี่ยเป็นมอไซค์กิจกรรมที่ตัวเกมแจกอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวพอถึงช่วงที่ต้องทำเนี่ยได้มีสำรองเงินไปละ ก็จะทำเป็นมอไซค์แมคครินะครับผมเดี๋ยวไว้เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ใส่เป็นมอไซค์กิจกรรมไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างดีแล้วก็ สี่สิบห้า วันคาริเลียนนะครับผมเป็นคาริเลียนบวกสิบ เข็มขัดเป็นเข็มขัด Fighter บวกสิบแปดนะครับ Talisman ก็เป็น talisman กิจกรรมบวกสิบ แต่ว่าเดี๋ยวกิจกรรมหมดก็จะซื้อประมาณนี้หรือไม่ก็ผสมไปเลยนะครับ Charm เป็น Charm Amber บวกห้านะครับ ขนทองบวกสิบสามครับ ขนดำบวกสิบ แหวนเป็นแหวนคีบวกสี่หนึ่งวงนะครับ เทมปัสไทเลนแล้วก็ใส่วันเกิดวงหนึ่งแต่ว่านอกเหนือจากวันเกิดก็จะเป็นในส่วนของแหวน critical rate ตามปกตินะครับ หูนะครับผมเป็นหูแหวนบวกเก้า Chaos สิบ กำไลเจาะเกาะสองข้าง Chaos สิบครับสร้อยเป็นสร้อยมูคาม่วงนะครับเป็นคับม่วง top Chaos สิบนะครับ brooch ก็เป็น Amp แปดเจาะเกาะเก้านะครับ ส่วน effector ก็มี top กับรอง top ตามปกตินะครับ ตัวนี้สัตว์เลี้ยงยังไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ยังไม่ได้หาสัตว์เลี้ยงมาใส่นะ ก็จะเป็นแบบสัตว์เลี้ยงธรรมดานะครับ เป็นตัวเก่าของผมที่แบบถอด option ออก costume ตอนนี้ใส่เป็นสอง max นะครับเจาะเกาะสิบ แล้วก็ crit damage สิบ ส่วน costume อีกสองอันเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มี costume ปีกเป็น Amp สามนะครับ ที่เหลือก็เฉยๆ ส่วนทางด้าน rune ก็เหมือนเดิมครับ ตัวละครนี้ยังใส่เป็น rune ประเภทเดิมอยู่นะครับ เป็น rune พื้นฐานแบบ Strength Int Dex นะครับ max cri attack ดูดเลือดอะไรเงี้ย Amp พวกนี้นะครับไม่ได้มีแบบเจาะเกาะยังไม่ได้เจาะ rune เพิ่มนะ ส่วน rune เบนก็จะเป็น Strike Pay Kill Sword Dash แล้วก็ Defense Rate เลเวลสองนะครับ ที่สำคัญคือตัวละครนี้เนี่ยทำ Overlord ขึ้นมาเป็นเลเวลห้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ ห้าสิบสอง นะครับ ก็เลเวล Overlord เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ทำในส่วนของ Overlord เพิ่มขึ้นมาพอสมควรนะครับ ก็ในส่วนของ damage เนี่ยก็ครึ่งทางละนะครับเหลืออีกครึ่งหนึ่งตัวละครนี้ก๊อปเก็บเลเวล Overlord ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือเก็บเลเวลจริงจังมากนะครับ สังเกตจากหิน ดี วาย ในตัวคือความจริงจังมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมา อัปเดตให้ดูนะครับเรื่อยๆ ส่วนของ Merit เนี่ยยังไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ยังไม่ได้ทำจริงจังนะครับ ส่วนของ Collection ก็เช่นกันนะครับ Collection เนี่ยยังไม่ได้ทำแบบจริงๆจังๆเลยนะครับ คือถือว่าทำมาค่อนข้างน้อย แต่ว่ามีนิดๆหน่อยๆนะครับที่เคยทำไว้ก่อนอันนี้ แต่ว่าไม่เยอะมาก ก็คือหลักๆงบประมาณที่เสียไปเนี่ยส่วนใหญ่จะไปอยู่กับอุปกรณ์สวมใส่แทบทั้งหมดเลยนะครับ งบประมาณที่ได้มาเนี่ยทำของสวมใส่ไปเยอะนะครับ ที่เหลือก็จะไปลงกับส่วนของ costume ใบเปลี่ยนเพศ ใบ costume นู่นนั่นนี่นะครับ ประมาณนั้น แต่ว่าคลิปนี้อัปเดตให้ประมาณนี้ เดี๋ยวจะมี stream ตัวนี้ให้ดูด้วยนะครับ ยังไงถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับ อาจจะตอบช้านิดนึงนะครับ ช่วงนี้มันค่อนข้างยุ่งนะครับ ใกล้จะเปิดเทอมอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ผมต้องไปเคลียร์ปัญหาที่บ้านหลายอย่างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะกลับมา stream เร็วๆนี้นะครับ ยังไงฝากติดตามด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ ขอให้ทุกคน happy นะครับ มีความสุขตลอดปี ไว้มีปัญหาอะไรติดขัดตรงไหนมานั่งคุยมานั่งปรับทุกข์กันได้นะครับ อย่างที่ผมทำเป็นประจำใน stream ยังไงก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย